บุฟเฟ่ผลไม้ปั่นครั้งแรกที่ Poppy Yang เอาซื้อลองตักผลไม้เองเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่แม่ค้าบอกว่าตักเลยค่ะ อยากกินอะไรคนสวยก็ตักเลยค่ะ คือได้ยินคำว่าคนสวยเหม็งอยู่นี่ไม่ได้นะคะ ก็จะแบบใจฟูขึ้นมาทันทีนะคะ ก็ตักเลยก็แบบ有苹果แอปเปิล葡萄ก็คือองุ่น我很喜欢吃葡萄ชอบกินองุ่นมากก็ตักเยอะหน่อย ก็ไม่รู้ว่าตักแล้วมันจะอร่อยหรือเปล่า 西红柿小西红柿ก็มะเขือเทศเล็กๆ还有橙子ก็มีส้ม还有这个我也很喜欢吃百香果อันนี้เราสึกก็ชอบมาก
แล้วก็
มันจะแบบเปรี้ยวๆนะ เป็นเสาวรส还有这个草莓草莓ก็จะเป็นสตรอเบอรี่我也很喜欢吃草莓เราสึกก็ชอบสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ ก็ตักเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันตักออกมาแล้วมันอร่อยไหมเนี่ย看看味道怎么样รสชาติเป็นยังไงบ้างอืม不错อร่อยด้วยค่ะ